ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ โดยในวันนี้
กับผมนายสมชาย รัตนเสนผู้อำนวยการโรงเรียนราชปิโยรสารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผู้สนับสนุนให้โครง
สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยแนวความการเรียนรู้ทางออนไลน์ และยังสามารถถ่ายทอดการเรียนการสอนจากโรงเรียนหนึ่งไปยังอีกโรงเรียนหนึ่งหรือ
โรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ บัดนี้การดำเนินงานจัดตั้งห้องเรียนสีเขียวทั้ง 15 แห่ง
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอาจารย์แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ผมรู้สึกการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็องค์ความรู้ด้านการใช้พลังงาน ซึ่งการใช้พลังงานเนี่ย ถือว่าเป็นต้มต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นการใช้พลังงานในชีวิตประจำวัน
ประธานกรรมการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย คุณ กุลิศ
นักเรียนทีมเลิกข้าวนะครับเราขอรบกวนท่านอยู่เวทีก่อนนะครับเพื่อแสดงถึงการสนับสนุนห้องเรียนสีเขียว 2021 นะครับ แก่กลุ่มโรงเรียนในพระราชู
บ้านลุงก็ไม่มี
ใช้พลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ ต่อเลย พบกับกิจกรรมที่ 1 ของโรงเรียนทีมไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและประชาชนค่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีนโยบายนำชีวาให้เราสุขคิดช่วยกันทำให้โลกใบนี้ดูสดใส Green and for all กฟผ.เป็นของทุกคนเพื่อทุกคน
สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ท่านปลัดกระทรวงพลังงานและผู้บริหารของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
Kick Off โดยความร่วมมือระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กับสำนักบริหารสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่าน ท่านผู้บริหารหน่วยงานในพื้นที่ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และความมั่นคงของระบบไฟฟ้าประเทศไทย เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันเป้าหมาย
ไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงกันในการที่จะปลูกป่าร่วมกันเนี่ยนะครับในการที่จะปลูกป่า2 ล้านไร่ 20% ก็จะไปปลูกป่าชายเลนนะครับซึ่งจะสามารถกักเก็บคาร์บอนได้เนี่ยมากกว่า 3 เท่า แล้วก็ทำให้พื้นที่ป่าเนี่ยหายไปเรียกว่าแทบจะเป็นป่าหัวโล้นตรงนี้ขึ้นมา ก็จะมีการ
ส่งต่อไปที่พื้นที่ บริเวณด้านโน้นครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ท่านผู้บริหารเนี่ยจะได้ปลูกกันในวันนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับ
สักครู่นะครับ อ๋อจะ
มีกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำด้วยนะครับ ซึ่งฝายเหล่านี้เนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ต่างๆ โดยเรามีการเตรียมฝายไว้ด้าน
ของครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ ชาวบ้าน หินเสียป่าของเราครับ ครับใช่ครับอันนี้ก็
นิเวศแล้วก็ปลูกป่า อันที่สองก็เป็นพื้นที่ป่าธรรมชาตินะครับอันนี้ปลูกเสริม ครับปลูกเสริมแล้วก็
เท่าที่ดูพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยนะครับ จังหวัดน่านต้นน้ำจะอยู่ที่สายเหนือ คืออำเภอทุ่งช้างเชียงกลาง ปลายน้ำอยู่ที่น้ำหมื่นเราดูพื้นที่ทั้งหมด
1,600 ไร่นะครับ ซึ่งพื้นที่ที่ เราดำเนินการ
ผลผลิตที่มาจากป่าเหมือนกัน นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเขา ทำผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเขาก็จะปลูกป่า